ครูมีวันนี้เพราะครูเป็นคนตรรกะเยอะเป็นคนคิดเยอะเป็นคนที่ทำตามใครไม่ค่อยได้ทุกคนมันรู้สึกว่าตัวเองเหนือไม่ได้เหนือใครแต่มันรู้สึกว่าตัวเองเหนืออยู่ตลอดเวลาคุณเข้าใจไหมเหมือนกับแบบว่า ลึกๆของครูอ่ะฉันเป็นคนเก่ง ฉันเรียนได้เกียรตินิยม โหฉันจบสูง โหฉันเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยทุกคนฉันรวยมันเหมือนทุกอย่างมันครอบอ่ะพอวันหนึ่งที่เราจะแกะมันออกอ่ะมันยากนะ ครูก็บอกคุณตรงๆนี่แหละว่ายากมากที่จะให้ครูไปตามใครที่แบบ นะเพราะฉะนั้นทุกคน คนที่อย่างสมมติเราอะค่ะมีอะไรดีอะคุณต้องออกมาปล่อยค่ะคุณออกมาปล่อยเลยอย่างพี่จิวถิงอะ ถ้าเขาไม่มีดีเขาไม่จับยอดขายหลายสิบล้านคุณว่าจริงไหมเพราะฉะนั้นเขาต้องมีดี เอาสิ่งที่เขามีดีมาปล่อยแล้วคนที่อยากได้10 ล้านเหมือนเขา ไม่ใช่คิดจะทำตามจิวถิงเป๊ะๆแต่เขาจะเอาแนวทางวิธีการที่จิวถิงมีมาใช้ เหมือนอ้อยมือตัดคลิป อ้อยมาสอนเพราะอ้อยมีดีในเรื่องของการทำภาพการตัดคลิปการทำภาพง่ายๆตัดรูปภาพตัวเองไว้ใส่ภาพนู่นนี่นั่น ทุกคนแล้วคนที่จะตามอ้อยคนที่จะมาเป็นลูกค้าคนที่จะมาเป็นลูกทีม เขาคือชอบในสิ่งที่อ้อยให้เพราะฉะนั้นคนเราเก่งไม่เหมือนกันค่ะ ออกมาค่ะเหมือนที่ครูกำลังบอกคุณว่าครูไม่ได้เก่งกว่าคุณเลย แต่ครูอะค่ะไปเรียนรู้ไอ้สิ่งที่ครูขาด เหมือนการส่งบุญนี้แหละค่ะ ครูไม่มีความรู้เรื่องการปฏิบัติธรรมเลยทุกคน8 ปีมาเนี้ยสวดมนต์ฟังธรรมะนั่งสมาธิไม่ได้เก่งกว่าใครเลยบางทีสมาธิแตกตั้งแต่3 นาทีแรก นั่งไปค่ะ พุทโธหรือว่า ยุบหนอพองหนอดีหรือว่าพุทธังสรณังคัจฉามิดีวันนี้อะไรทุกคนมันมีฟุ้งมาก่อน ฝึกมา8 ปีน่าจะเก่งเป็นอัจฉริยะแล้วนะคะทุกคนค่ะสวดมนต์นั่งสมาธิเนี่ย8 ปีนี่น่าจะเป็นอัจฉริยะคนแล้วนะคะ ไม่ค่ะ รู้แค่ว่ามีสมองอัจฉริยะเฉยๆ แต่ไม่ได้เก่งกว่าใครเลยพยายามพูดแบบนี้เสมอเพราะครูมาสอนคุณไม่ใช่เพราะครูเก่งกว่าคุณนะทุกคนฟังไว้ครูไม่เคยเหนือพวกคุณเลยค่ะ แต่ครูแค่เอาสิ่งที่ครูลองเอามาทำแล้วได้ผลลัพธ์แล้วแบ่งปันคุณ ครูแค่ลองแล้วดีแล้วมาบอกคุณเหมือนครูสวดมนต์ส่งบุญให้เทวดาทุกคนฟังนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เวลาครูเจอวิกฤตวิกฤตมักจะมาจากไม่เคยมาจากตัวเองเลยทุกคนวิกฤตที่ครูเจอในชีวิตอ่ะน้อยมากที่จะมาจากตัวเองวิกฤตของครูมีเรื่องเดียวคือป่วยค่ะ คือเรื่องที่ครูผ่าตัดเปลี่ยนเส้นเลือดใหญ่หัวใจฉีกขาดแล้วรอบ2ผ่าตัดไม่ได้แล้วก็ต้องมีชีวิตแบบรอระเบิดเวลาทำงานระเบิดเวลาทำงานก็ตาย ทุกคนครูไม่เคยเดือดร้อนใครเลยคุณเชื่อไหมชีวิตครูนะครูเล่าให้ฟัง หนึ่งครูไม่เคยยืมเงินคน นอกจากแม่ปุ้ยอุ้ยทำไมวันนี้เสื้อเบี้ยวนะคะแป๊บนึงนะคะ เสื้อแบบเป็นผ้ายืดไงทุกคนนะสวยด้วยนะชุดนี้นะคะ <laughs> เบรกนิดนึง นะคะครูค่ะ เป็นคนที่ไม่เคยเดือดร้อนใครไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อน ตั้งแต่จำความได้เลยนะคะตั้งแต่จำเหตุการณ์ได้ไม่เคยยืมเงินคน ไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนไม่ไปว่ากล่าวร้ายไม่ไปทำร้ายใคร เป็นคนที่โชคดีมากอะค่ะที่เกิดมาแล้วไม่สนใจอะไร <laughs> คือเป็นคนที่โชคดีอะค่ะที่เกิดมาแล้วไม่สนใจอะไรใครนะคะมันก็ถือว่าเป็นข้อดีนะคะพอทุกคนใช่ไหมพอเติบโตมาไม่ยืมเงินคนไม่โกงคนไม่ใส่ร้ายคนไม่นินทาใครไม่พูดว่าร้ายใคร คือไม่ทำของพวกนี้เลยไม่ได้บอกว่าเป็นคนดีแต่กำลังจะบอกว่ามันไม่มีเอง เพราะมันไม่ได้ถูกฝึกมามันไม่ได้เป็นมั้งแต่แบบเราให้มันครอบเราอะค่ะเราชอบพูดเรื่องคนอื่นเราจะพูดเรื่องคนอื่นอยู่เป็นประจำมันชินทุกคนเราชอบนินทาใครเราจะนินทาอยู่เป็นประจำเพราะเราชิน เราชอบว่าร้ายเขาทั้งที่เขาไม่ได้เป็นน่ะเขามันไม่จริงอะแต่เราอะพยายามอยากให้คนที่คุยกับเราอะเชื่อเหมือนเป็นสิ่งที่เราเชื่อว่ายายคนนี้มันไม่ดีมันเป็นคนไม่ดีมันไม่จริงมันแย่มากอย่างเงี้ยค่ะเราก็พยายามพูดให้คนที่ฟังเราอะค่ะ เชื่อในแบบที่เราต้องการ ดีที่ครูไม่ฝึกมันนะคะทุกคนครูไม่เคยฝึกเรื่องเหล่านี้ค่ะเพราะครูไม่ชอบ แล้วครูยอมให้คนไม่ชอบครูเพราะครูเป็นคนไม่คุยเรื่องพวกนี้กับใคร พี่ลุงพี่ป่านจะรู้ค่ะว่าครูไม่เคยว่าร้ายใครไม่นินทาไม่พูดถึงใคร ไม่ใช่ครูเป็นคนดีครูพูดหลายรอบแล้วนะ ต่อให้ครูพูดเป็นล้านรอบครูก็จะพูดว่าไม่ใช่ครูเป็นคนดีแต่ครูไม่ได้ฝึกค่ะ